สวัสดีค่ะ Lovely Sakura และพี่แตงกวามารายงานตัวแล้ว ก็อย่างที่เห็นคอนเทนต์นี้ถ้าเลือก NPC ผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยน ก็จะเห็นว่าระดับความโกรธของคุณแดเนียลตอนนี้คือ want to beat you up ค่ะ เป็นเลเวลแค่อยากใส่เดี่ยวปกติแค่ชม 2-3 ครั้งก็ง้อสำเร็จ แต่ทำไมไม่สำเร็จก็ไม่รู้ค่ะ ก็เลยไปซื้อของมาง้อ เกมก็ดัน error อีก ถ้าขึ้น Acquaintance ก็คือเป็นคนรู้จักแล้วแสดงว่าง้อสำเร็จ คราวนี้มาดู want to kill you ก็คือเขาอยากจะสังหารเราเลยนะคะ เคสนี้ให้กด Talk แล้วกด Apology จน NPC พูดออกมาว่า don't do it again แล้วชมเขาค่ะ ถ้าขึ้น Acquaintance Friend Close Friend หรือ Lover ก็คือง้อสำเร็จ ทีนี้มาดูอีกเลเวลค่ะก็คือ want to purge you อยากจะกำจัดเราเลยล่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กด Talk แล้วกดคำว่า Apology จนเขาพูดว่า don't do it again และเมื่อชมอีกนิดหน่อยก็จะปกติแล้ว นี่คือการด่า NPC จนเขาโกรธในแบบต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย